ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังท่านกำลังฟังเสียง ทิดบ้วนบางปลาม้าอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับ ผมคุยกับท่านมาเนี่ยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเดือนตุลาคมเดือนแห่งความเปลี่ยนแปลง ผมพูดถึงความเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ แต่เดือนตุลาคมของทุกปี สภาพภูมิอากาศก็แตกต่างกันไป บางปีฝนยังตกชุกมาก บางปีก็เริ่มหนาวแล้ว นะเพราะฉะนั้นอากาศก็ไม่เหมือนกันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละปีซึ่งเราต้องติดตามอย่างใกล้ชิดโรคแมลงศัตรู นะแล้วก็อะไรต่อมีอะไรก็เปลี่ยนแปลงไปทีนี้ถ้ามองในแง่ของทางการบ้านเมือง นะครับ เราเคยเกิด เหตุ ที่ไม่อยากให้เกิด ก็คือวันที่หกตุลาคม นะแล้วก็มีประวัติศาสตร์วันที่สิบสี่ตุลาคมซึ่งปีนั้น ผมก็เป็นรุ่นสิบสี่ตุลาก็คืออ่าเรียนอยู่ชั้นปีที่สี่ นะครับก็เคยนำวงดนตรีไปแสดงที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อะไรต่างๆ ทีนี้ ถ้าเราไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลงที่เปลี่ยนไป เราก็ไปยึดติด อยู่กับความทรงจำวันที่หกวันที่สิบสี่ แล้วเราก็มาเครียดแค้นชิงชังกันไม่รู้จักเลิก อย่างนี้ชีวิตมันก้าวเดินต่อไปไม่ได้ เอ่อ เคยมีท่านอดีตอธิการบดีท่านหนึ่ง นะผู้ล่วงลับไปแล้วท่านเคย บอกกับผม บอกว่า ไอ้ที่ มีคนบอกว่าเราต้องรู้จักลืม ท่านบอกว่าคำว่าลืมหมายความว่าเราจำเหตุการณ์นั้นได้ แต่เหตุการณ์นั้นไม่ทำให้เราเกิดความทุกข์ใจหรือไม่มาทำให้เราจุกจิกกวนใจเรา คือความทรงจำอย่างเงี้ยมัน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 ไม่หายไปหรอก มันอยู่ นะเหมือนที่เขาบอกกฎแห่งกรรมใครทำอะไรไว้มันก็จะเป็นอย่างนั้น นะแต่เราระลึกนึกถึงเอามาเป็นบทเรียนแล้วเราไม่เอามาเครียดแค้นชิงชัง แล้วก็ มาเกลียดชังกันไม่รู้เลิกไม่รู้ลืมอย่างนี้บ้านเมืองก็จะเดินหน้าไม่ได้นะครับ แต่สิ่งที่คนจะไม่ลืมเลย ก็คือ สิบสามตุลาคมที่เราเคยร้องไห้กันทั้งประเทศ เราสูญเสียพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า นะเสด็จสวรรคต และ พระองค์ท่าน ได้มอบผลงานต่างๆไว้มากมาย ซึ่งอันเนี้ยต้องไม่ลืม นอกจากไม่ลืมแล้วนะ ท่านยังต้อง เอามา ยึดถือและก็ปฏิบัติด้วย ผมยกตัวอย่าง นะ เรื่องของ อ่าพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทย นะครับ แต่ก่อนเป็นยังไงครับ เราปลูกฝิ่น เราปลูกฝิ่นฝิ่นซึ่งเป็นสารตั้งต้นนะแล้วก็เป็นยาเสพติด ผู้คนนอนดูดฝิ่นกันผอมกลองนะ พระองค์ท่านก็ เปลี่ยนพื้นที่ ปลูกฝิ่น มาเป็นการปลูกไม้ผลเมืองหนาว แล้วก็หลายอย่างที่ ไม่ได้มีการพูดถึงกัน ก็คือเมื่อส่งเสริมปลูกแล้ว ก็มีเรื่องระบบ การตลาดด้วย ที่เรารู้จักกันในนามของโครงการหลวงเกษตรที่สูง ซึ่งในยุคแรกๆ ก็นำคณะอาจารย์คณะเกษตรที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน นะขึ้นไป ดำเนินการจนกระทั่งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นักวิชาการทางภาคเหนือแข็งแรงแล้วก็มอบหมายภาระหน้าที่กันต่อไป เพราะฉะนั้นโครงการหลวงเกษตรที่สูงนั้นเป็นโครงการที่ส่งเสริมชาวบ้านปลูกพืชเมืองหนาว และมีระบบการตลาด สินค้าที่มาขายไม่ใช่มาขาย เกะกะอยู่ตามถนนหนทางไม่ใช่ เป็นสินค้าขึ้นห้างครับ อันนี้ก็ควรจะเป็นโมเดลเป็นรูปแบบที่ถ้าเราจะทำเกษตรแบบทำมาค้าขาย เราต้องเริ่มต้นจากระบบการปลูกที่ถูกต้อง มีมาตรฐานสินค้า การบรรจุหีบห่อและมีระบบการตลาดที่ครบวงจร อันนี้พระองค์ท่านก็ทรงมอบไว้ให้เรา อย่างเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในปีที่เศรษฐกิจตกต่ำ ผมฟังพระองค์ท่านมีกระแสพระราชดำรัสเรื่องนี้ อยู่หน้าโรงพยาบาลนครปฐม ถามว่าไปทำอะไร วันนั้นขับรถ ไปส่งคนไข้ นะฮะ ก็เป็น น้องของ เลขาผม ในขณะที่ไปส่งผมบอกว่าผมไม่ขึ้นไปนะ เพราะว่าผมจะฟังทุกวันที่สี่ธันวาผมจะต้องคอยฟัง กระแสพระราชดำรัสพระองค์ท่าน และก็มีกระแสพระราชดำรัสเกี่ยวกับเรื่องของ ว่าถ้าเรายึดในความพอเพียงแล้วก็อะไรต่ออะไรจนกระทั่งต่อมานั้น เราก็ได้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คือสามห่วงสองเงื่อนไข นะฮะจะทำอะไร นะฮะ ที่เราได้ยินได้ฟังกันอยู่บ่อยๆความมีภูมิคุ้มกันความมีความพอเหมาะพอดีพอประมาณความมีเหตุมีผล ถ้าท่านคิดจะทำอะไรนะ แล้ว เริ่มจากเอ๊ะเราทำงี้มันมีเหตุมีผลไหมเออมันทำแล้วมันพอเหมาะพอดีกับตัวเราไหม แล้วก็มันเผลอเผลอขาดเรียกว่าไม่ประมาทไว้ อันนี้ถ้าเทียบหลักพุทธ นะ ความไม่ประมาทก็เป็นปัจฉิมโอวาทของพระพุทธองค์ นะ ความมีเหตุมีผล นะก็อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ความพอเหมาะพอดีพอประมาณก็คือทางสายกลาง นะครับแต่เมื่อมีสามหลักนี้แล้ว ก็จะต้องมีอีกสองเงื่อนไขคืออะไร คือ ต้องดำเนินการภายใต้ความรู้คู่คุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต นะ ขยันหมั่นเพียร แล้วก็มีความรู้จริงทางภาคทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติด้วย นี่คือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะไม่ใช่บอกว่าไม่ทำอะไรวันๆนั่งนั่งนอนนอนหรือไม่คิดจะเจริญก้าวหน้าแล้วก็บอกว่าพอเพียง แต่วันนี้สังคมมันขาดความพอเพียง นะ ก็มีคนใช้ความรู้ความสามารถเทคโนโลยี มาหลอกลวงผู้คนทั้งหลายทั้งปวง หลอกปล้นทรัพย์เขา นะด้วยโทรศัพท์มาครั้งเดียว แล้วก็หลอกให้เขาเคลิ้มโอนเงินไปหรือแม้กระทั่งจัดระบบการค้าการขายอะไรต่ออะไร แล้วคุณจะรวยไปถึงไหน คุณจะมีรถไปทำไมต้อง เจ็ดแปด คัน แล้วรถคุณจะต้องพิสดาร นาฬิกา มันก็เอาไว้ดูเวลา หน้าที่มันก็มีแค่นั้น นะทำไมเรือนหนึ่งมันจะต้องเป็นล้านล้านบาท อันนี้ก็เกินความพอเพียงไป นะครับอ้าวทีนี้ในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ถ้าทุกคนอยู่อย่างพอเพียง นะฮะมีเงินน้อยน้อยมีเงินมาก ไม่เป็นไรอย่าให้เงินขาดมือแค่นั้นพอ เนี่ยอย่างผมเนี่ย นะฮะ <laughs> รวยความสุขนะครับ มีความสุขที่ได้พูดได้คุยท่านได้ฟัง ส่วนท่านจะมีความสุขหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะฮะก็แล้วแต่ละบุคคล ในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้น ถ้าทางการเกษตร ความพอเพียง ก็คือหลัก เกษตรทฤษฎีใหม่ ซึ่ง ก่อนจะเกิดเกษตรทฤษฎีใหม่ เราก็มีเกษตรผสมผสาน และพระองค์ท่านก็มีกระแสพระราชดำรัส บอกขอบใจที่ยกให้เป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ โดยพระองค์นั้นได้ เติมเรื่องของ แหล่งน้ำ การกำหนดแหล่งน้ำเข้าไป บวกกับการปลูกพืชหรือทำการเกษตรแบบผสมผสานอย่างนี้ ไม่มีจน นะ มีแต่รวยน้อยหรือรวยมาก นะครับและ คนก็จะไปรู้แต่เกษตรทฤษฎีใหม่ขั้นที่หนึ่ง นะขุดสระน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะทำนา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไร่ทำสวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นที่อยู่บ้านแล้วก็ปลูกพืชผักสวนครัวหรือจะเป็น ปลูกไม้ดอกไม้ประดับอะไรก็แล้วแต่ นั่นเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ขั้นที่หนึ่งนะ คือต่างคนต่างทำ ผลผลิตที่ได้มาจะไม่มากพอที่จะขาย ถ้ารวมกัน เป็นกลุ่ม กลุ่มละสิบคนยี่สิบคน ถึงเวลามีพริกขี้หนูคนละเล็กละน้อยไปรวมกันขายก็เป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ขั้นที่สอง และถ้าแต่ละกลุ่มแข็งแรงแล้ว นะมารวมกัน นะกลุ่มหนึ่งมียี่สิบคนรวมกันสักสิบกลุ่ม ก็เป็นสองร้อยคน ก็สามารถผลิตเพื่อการค้าในระดับประเทศระดับโลกได้เหมือนกัน นี่คือเกษตรทฤษฎีใหม่แต่คนทั่วไปก็จะเข้าใจแต่ เกษตรทฤษฎีใหม่ขั้นที่หนึ่งเท่านั้น พี่น้องครับเดือนตุลาคมจึงเป็นเดือนแห่งความทรงจำ หลากหลาย แต่คนไทยต้องถือเดือนนี้ เพราะว่าถือว่าเป็นเดือนปีใหม่ เป็นเดือนแห่งการ เลิกเกลียดกัน เลิกทำร้ายกันเลิกอิจฉาริษยากัน อดทนหน่อยประเทศไทย เราเป็นประเทศประชาธิปไตยสี่ปี ใครรักใครชอบใครไปเลือกตั้ง นะแล้วก็ใช้วิจารณญาณให้ดีในการเลือก ต้องอดทนครับ ไม่ใช่ว่าพอเลือกมาปั๊บยังไม่ทันอะไรเลยก็จะพะบูกันแล้วอย่างนี้มันก็ไม่ไหว นะฮะแต่ถ้าไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยมันก็อยู่ยาว นะไล่ก็ไม่ไปทำไงก็ไม่ไม่ไปอย่างนี้เพราะฉะนั้นคนไทยต้องอดทนกันมากกว่านี้นะครับ อดทนที่ว่านอกจากระบอบประชาธิปไตยที่ต้องอดทนรอสี่ปีแล้วเนี่ย นะท่านก็ต้องอดทนในการดำรงชีพอย่างสังคมวันนี้ไม่อดทน ทำร้ายกันเอะอะอะไรก็คว้ามีดคว้าปืนไปฆ่ากันซึ่ง ผิดหลักศีลธรรมอย่างยิ่งครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้หรือจะเป็น พรีแอม สารกำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสารอินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร